วันนี้มาตลาดจ๊อดแฟร์พระรามเก้าข้างเซ็นทรัลพระรามเก้า จะมาทดสอบเสียงด้วยโอเคไหม ครับ ระหว่างชุมชนเยอะๆ เสียงไมค์โอเคไหม
เล็กออกมาหนึ่งพี่
วันนี้จะมาเที่ยวตลาดจ๊อดแฟร์ ข้างเซ็นทรัลพระรามเก้า ได้ทดสอบเสียงไว้ในตัว โอเค คนเยอะๆ เสียงเป็นยังไงครับ